สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกครั้งนะครับ กับ พี เค นะครับ กับช่วงของรายการคุยนิดนึงเรื่องฟุตบอลกับ พี เค นะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวเกม การแข่งขันนะครับ รีโว่ไทยลีกนะครับ ซึ่งเราจะมาพรีวิวคู่ระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ พบกับลำพูนวอริเออร์นะครับ บุรีรัมย์นะครับ ซึ่งปัจจุบันเป็นจ่าฝูงของรีโว่ไทยลีกนะครับแข่งมาแล้วแปดนัด ชนะเจ็ดเสมอหนึ่ง ยังไม่แพ้ใครนะครับ นำเป็นจ่าฝูงในขณะนี้นะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบสอง คะแนน ส่วนทางด้านของ ลำพูนนะครับ เตะมากกว่าบุรีรัมย์อยู่สองนัด คือเตะไปแล้วสิบนัดนะครับ ชนะสามเสมอสองแพ้ห้าครับ มีอยู่สิบเอ็ดคะแนนนะครับ อยู่อันดับสิบสองของตาราง ส่วนความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับ บุรีรัมย์นะครับ เกมนี้น่าจะได้พรรษาเหวิบูลย์ครับ พิธิวัฒน์จะได้กลับมาลงสนามอีกครั้งนะครับ นอกจากนั้นยังมี ไซพิฆาตนะครับ อย่างธีราทร กองหน้าอย่างสุภชัยใจเด็ด รวมถึงบิโซลี่นะครับ ยังคงพร้อมลงสนามทั้งหมดนะครับ ส่วนทางด้านของลำพูนวอริเออร์นะครับ แกนหลักๆของทีม ยังคงอยู่กันครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกัตดูโซ โมฮัมเหม็ด ออสมัน ริคาโด โลเปส หรืออัครพงษ์ อานันท์ นำทัพลงสนามทั้งหมดนะครับ เกมล่าสุดของบุรีรัมย์นะครับ เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะโปอันสตีเลอร์นะ เมื่อกลาง สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ส่วนนัดล่าสุดใน ลีกของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ เปิดบ้านเอาชนะอุทัยธานีมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ นะครับ ส่วนลำพูนนะครับ แพ้คาบ้านต่อขอนแก่น ศูนย์หนึ่ง นะครับ ส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ อ่า โอ้ บุรีรัมย์นี่ชนะไปกลับเลยนะครับ ทั้งสองนัด เกมนี้คาดว่าบุรีรัมย์จะเป็นฝ่ายที่ อ่า เปิดเกมบุกเข้าใส่ลำพูนตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ ด้วยความที่ได้เปรียบในการเป็นเจ้าบ้านนะครับ แล้วก็เสียงเชียร์จากเจ้าถิ่นนะครับ อ่า ซึ่งคิดว่าลำพูนไม่น่าจะตั้งเกมรุกของบุรีรัมย์เอาไว้ได้นะครับ ซึ่งสกอร์ที่คาดว่าคู่นี้ อ่า จะจบลงนะครับ คิดว่าน่าจะประมาณ สองศูนย์ นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาพรีวิวอีกคู่หนึ่งนะครับ อ่า ของ รีโว่ไทยลีก นะครับ คู่นี้เป็นระหว่าง บี จี ปทุมยูไนเต็ด นะครับ พบกับนครปฐมยูไนเต็ด คู่นี้จะเตะเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ ซึ่ง บี จี ปัจจุบันอยู่อันดับที่ห้าของตารางคะแนนนะครับ เตะเก้านัด ชนะสี่ เสมอสาม แพ้สอง มี สิบห้า คะแนนนะครับ ส่วนทางด้านของนครปฐมยูไนเต็ดนะครับ อยู่อันดับสุดท้ายของตารางเลยนะครับ ตั้งแต่เตะมาคือชนะแค่นัดเดียวนะครับ เสมอสอง แพ้ถึงหก มีเพียงห้าคะแนนเท่านั้น โอกาส มีตกชั้นยังมีนะครับ แต่ว่าโอ้คงยากหน่อยนะครับ วันนี้ต้องมาเจอศึกหนักอีกนัดหนึ่งนะครับ คือการบุกไปเยือน บี จี ปทุม บี จี ปทุมยังต้องลุ้นนะว่าว่าธีรศิลป์แดงดานะครับ จะฟิตทันกลับมาลงสนามในเกมนี้หรือไม่นะครับ แต่ตัวหลักๆทั้งชนาธิปทั้งโกมินทั้งอวาเลสทั้งกฤษดา ทั้งชาววัด ต่างยังอยู่กันครบนะครับ พร้อมที่จะลงสนามในเกมนี้ ทางด้านนครปฐมยูไนเต็ดนะครับ ถึงตอนนี้ คือยังไม่ชนะใครเลยนะครับ ไม่ชนะใครมาแปดนัดติดต่อกันแล้วนะครับ เกมนี้จะได้นพเก้ากลับมาช่วยทีมอีกครั้งนะครับ ร่วมกับทิตวี ฟิลิโปวิชและอิโตะนะครับนำทัพในเกมนี้นะครับ ส่วนสถิติของของทั้งสองทีมที่พบกันมานะครับ เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับผม บี จี แพ้ในบ้านนะครับ ต่อนครปฐมแต่ว่ากลับสามารถบุกไปชนะนครปฐมถึงถิ่นได้นะครับล่าสุดของของทั้งสองทีมที่เจอกันนะครับ บี จี ปทุมนะฮะ บุกไปสามารถบุกไปเสมอเมืองทองได้เลยนะครับ ส่วนนครปฐมทำได้แค่เสมอประจวบในบ้าน หนึ่งประตูต่อหนึ่งแค่นั้นเองความน่าจะเป็นของเกมนี้นะครับ บี จี ค่อนข้างเหนือกว่าชัดเจนนะครับ ทั้งที่ ได้เปรียบในการเล่นในบ้านด้วยนะครับ แล้วก็เสียงเชียร์ คิดว่า บี จี น่าจะบุกตั้งตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ อยู่ที่ว่าจะจ่อตาข่ายของนครปฐมได้หรือเปล่าแค่นั้นเอง ถ้าได้ประตูไวนะครับ ก็อาจชนะได้เลยนะครับ คิดว่าเกมนี้ บี จี น่าจะสามารถเอาชนะไปได้ สองประตูต่อศูนย์นะครับ ครับผมก็จบการพรีวิว รีโว่ไทยลีก วันนี้เพียงแค่สองคู่นะครับ เดี๋ยวผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันตอนเย็นนี้นะครับ ว่าใครจะชนะใครจะแพ้หรือว่าอาจจะเสมอยังไง กันบ้างนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดถูกใจกดให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับครับ สวัสดีครับ